ครับได้อะไรบ้างอ่ะอุ้ยได้อานมูซาซอด้วยอ้าวหายเฉย โอ้โหมัน speed ปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะ มันคือตับเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
ก่อนอื่นก็ขอกราบกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาลง dungeon เป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> ครั้งแรกนี่หมายถึงครั้งแรกของพี่นะครับน้องๆ <laughs> คือก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยลงเลยนะครับ dungeon นะครับวันนี้พี่ก็นะทดสอบนะครับจะลงหนึ่งครั้งนะบอกเลยว่ารวบรวมความกล้ามาเต็มที่เลย <laughs> มาดูกันนะว่าดันวันนี้มันเป็นดันอะไรนะก็เดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนคือบอกเลยว่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับนี่ดันอะไรวะเนี่ย โหมดระดับมีเดียมนะครับอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะครับได้อะไรบ้างอ่ะอุ้ยได้อานมูซาซอด้วยอ้าวหายเฉยแล้วก็มีหมวกเหล็กแล้วก็ชุดเทคแล้วก็หน้ากากกัน หน้ากากอะไรไม่รู้ <laughs> เออนี่ครับโอเคปะเราไปลงกันเลยนะฮะก็เราสุ่มไปเลยคือพี่ไม่รู้จริงๆนะครับว่าในนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ประเด็นคือพี่ไม่ได้เอาของมาว่ะ เดี๋ยวพี่เช็คก่อนพี่มีร่มปะ พี่ไม่รู้พี่ต้องไปโดดอะไรหรือเปล่านะเผื่อต้องใช้ร่มนะครับ สำคัญเลยนะครับร่มเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่เอาอันนี้มาก่อน อันนี้ไม่รู้เฮ้ยอ๋อพี่มีปีกแมงปอโอเคครับน้องๆ ก็เดี๋ยวถ้าจะต้องกระโดดก็ใช้ปีกแมงปอแล้วกันเนาะโอเคครับไปไปกันเลยฮะของที่พี่เตรียมมาก็จะประมาณนี้นะชุดเกราะสองชุดนะครับกระสุนลูกซองกระสุนปืนเทคนะครับธนูคือเตรียมมาแน่นอะ <laughs> ยาเยอะเตรียมมาแน่นนะครับน้องๆคือกลัวตายไงประเด็น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะจะรอดไหมนะแต่ก็นะ ไปไปเลยฮะดันอาเจน อันนี้เป็นโหมดออนไลน์นะครับที่พี่มาลงเนาะ โอ้โห เอ่อบรรยากาศมันบอกว่า <laughs> อากาศบรรยากาศมันบอกว่าเราอาจจะสลบนะพี่ไม่รู้นะนี่พี่เดาจากสถานการณ์นะโอ้โหแล้วพี่วางโต๊ะคีเบิลไม่ได้ด้วย ถ้าพี่สลบนี่จบเลยนะ โอ้โหน้องวางไม่ได้ว่ะโอเคครับน้องๆไปลุยเลย เหมือนเซิร์ฟจะหน่วงๆนิดนึงนะครับเวลาอยู่ในดันเนาะโอ้โหได้ยา stamina มาสองอันก็มาดูกันเลยว่าจะต้องไปทางไหนก่อนโอ้โห โอ้โหงมเข็มแล้วพวกคุณเอ้ย โอ้โหน้อง จะไปยังไงถูกวะเนี่ย อ๋อเนี่ยไงประตู อันนี้คือประตูนะ อ๋อนี่คือประตูเหรอ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องวิ่งกลับไปฝั่งตรงข้ามเหรอ วิ่งก่อน <laughs> วิ่งมาฝั่งนี้เหรอ ใช่ไหม โอ้โหบรรยากาศเอามาเก็บของขวัญนะฮะ ได้เลยเอ่ย ดูดู โอ้ยที่ยาวอ่ะ โอเคพี่ต้องไปฝั่งนี้เหรอ ใช่วันนี้ <laughs> มันถึงกระหลงแล้วน้องเอ้ย ไม่มีคนนำทางด้วยนะครับวันนี้นะ คือไปเองมาเองลุยเอง นักเลงพอ <laughs> โอเคอันนี้เก็บไปแล้วเนาะใช่ปะอันนี้เก็บแล้ว เอายังไม่เก็บอีกเหรอ เฮ้ยได้ยาสีฟ้ายาอะไรวะ ยาอะไรวะเนี่ยพี่ไม่กล้ากิน <laughs> ยาสีฟ้ายาอะไรยา อี พี เหรอ แล้วก็ตรงนี้ อ๋ออันนี้เก็บแล้วแล้วต้องไปทางไหนอะ นู่นเหรอ <laughs> หลงครับท่านผู้ชมหลงจริงนะเนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่ ฝั่งตรงข้าม อ้าวเฮ้ย ยังไม่ทันไรเลยหลงแล้ว อ๋อนี่ไง โอ้โหเอ้ย โอ้โหน้องแล้วหนืดแล้วหนืดแบบนี้ทำไงอะ ถ้าเป็นโหมดออฟไลน์มันออกเข้าใหม่ได้นะ โอ้โหแต่โหมดออนไลน์เอื้อโอ้ยพี่จะตายไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเสียวแล้วเดินหนืดจัด โอ้โหโดดไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคครับผ่านมาแล้วด่านแรกโอ้ยพี่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวนะครับเพราะว่า พี่ไม่เคยมานะ โอ้ยมีเจอบาวด้วยเจอบาว ห้องหนึ่งเจอตัวอะไรพี่ก็ไม่รู้นะ โห ที่ไหนอีกวะเนี่ย โอเคครับน้องๆ ถ้าเดินไปสุดซอยนะครับเราจะจะเก็บกล่องได้นะพี่ก็จะเก็บให้หมดเลย โอเคน้อง ยิบไปเก็บกล่องให้หมดเลย โอเค กล่องนี้เปิดได้อะไร ตึดึง อะไรวะเนี่ยเนื้อตากแห้ง <laughs> โอเคโคตรตึงเนื้อตากแห้ง โอเคครับเราออกมาแล้วก็ต้องวิ่งไปทางนี้ ใช่ปะเนี่ย พี่มั่ว พี่ก็มั่วน้อง คือพี่ไม่เคยมาจริงๆนะ ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับ ที่แบบเอ่อดูแผนที่บ่อยนะ เนื่องจากไม่เคยมาเนาะ ก็เป็นปกตินะของคนไม่เคยมานะ อาจจะวิ่งตก คุ้งตกเขาอะไรแบบนี้นะ อันนี้เป็นห้องใหญ่ อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญ ป้าบ วิ่งไปเลี้ยวซ้ายนะครับ เฮ้ย บูปินนะเจน เฮ้ย ไม่ใช่บูปิน เออ ใช่ว่ะ โหยสามร้อยสิบสามเลยอะน้องๆ โหยใช้ทรัพยากรโคตรเยอะ โอเค จะตกอะไรตายไหมเนี่ย อันนี้ได้เลยเอ่ย กระสุนห้าสิบนัด โอ้ กระสุนนี่พี่ทิ้งเลย หนัก ไม่จำเป็น เอาละ แล้วก็ กลับมาทางเดิม วิ่งเข้าสู่ห้องโถง ชึบ โอ้โห ห้องตัวอะไรพี่ไม่รู้เลยเนี่ย ถือปืนก่อน กินก่อน อุ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้โห ยิงก่อนน้อง โอ้โห มัน speed ปะเนี่ย โอ้โห speed ปะวะ พี่มัน speed นะเนี่ย จะผ่ายแล้ว น้องเอ้ย speed น้อง โอ้โห อุ้ย โอ้โห มันกัดกันกระเด็นเลย โอ้ my god อุ้ย อุ้ย พี่โดนเหรอ นี่แน่ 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 เออ โอเค ต่อไปก็ไอตัวจิ๋วๆนี่แหละ มาดิ โอ้โห เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ลูกซองดิน้องๆ ลูกซอง อือ อือ หมดไหม หมดไหม เฮ้ย หมดว่ะ หมดแบบฟุกๆ <laughs> โอเค ไปเก็บกล่องก่อนท่านผู้ชม อ่า สำหรับกล่องก็จะอยู่ทางด้านนี้ ไม่ใช่นะครับ หันหลังไป เลี้ยวขวา นู่น นู่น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  ตรงนี้มีกล่อง ตรงนี้มีกล่อง กล่องอะไรไม่รู้ เก็บก่อน กระสุนอีกแยะ โอ้โหกำ <laughs> เอามาทำไมมันกระสุนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ โอ้ แล้วก็ตรงนี้ ใช่ปะ เฮ้ย ใช่ว่ะ ในอะไรเอ่ย ดูดูแพลตฟอร์มนกยักษ์ โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วก็วิ่งไปตรงนี้ มันมีห้องโถงใหญ่อะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ทางนี้เหรอ เออพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่แบบ เออเปิดแผนที่บ่อยนะ ก็คนมันหลงอะนะ อันนี้เข้าไปยังไงอ่ะน้อง อ๋อเข้าไปอย่างนี้ เดิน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  แล้วก็ให้เราตรงไปเลยนะ ตรงไปตรงไปตรงไป ชึบนะครับแล้วก็เดินตรงไป โอ้โหห้องโถงเบลเลอร์เบล่า เฮ้ยได้กุญแจแล้ว โอ้ my god กุญแจมาอย่างเร็วนะครับน้องๆกลับยังไงวะ กลับกลับ กลับยังไงวะกลับทางนี้เหรอ ใช่ป่ะ ใช่ กลับเหรอ ไปสับรัวๆ เปิบ พี่ไม่ค่อยชำนาญนะครับต้องขออภัยด้วยอย่างที่บอกฮะลงครั้งแรกมันก็จะงงๆหน่อย <laughs> งงจริง เอ่อไปไงต่อวะ อ๋อแล้วก็เดินตรงฝืดๆนี่โอเค โอเคโอเค ต้องใจเย็นๆน้องอย่าไปรีบอือ อย่าไปรีบ รอได้ <laughs> อย่าไปรีบท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะเสีย เสียเลิกเสียยาม เสียเลิกยามยามดีหมดโอเคแล้วก็อืม นี่ไงประตู เอาละท่านผู้ชม มาแล้วเปิดกล่องก่อน <laughs> ได้เลยวะ โอ้โหลูกดอกยาสลบ นั่นไงพี่ว่าแล้วเราต้องโดนจริงด้วยน้อง นี่ไงดีนะเราเตรียมความพร้อมมาครับ โอเค เนื่องจากเราเตรียมความพร้อมมานะครับรอบนี้นะ แล้วก็นี่เลย <laughs> นี่ ท้องพี่เตรียมมาแล้วพวกเราพี่เตรียมความพร้อมมา โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ย ชิบหายละ ชิบหายละ หุยเกือบตกโอ้โหเก่งเลย โอ้โหเฮ้ย เอ้ามันไม่หายไปเหรอ ใช่ป่ะเนี่ย <laughs> อย่าไปเสี่ยงกับมัน โอเคครับน้องๆอย่าไปเสี่ยงกับมัน ต่อไปต่อไปต่อไปใส่สร้อยก่อน สร้อยทอง โอเค แล้วก็โอ้โหแสงจ้าเลยท่านผู้ชม อืม ต้องไปต่อฮะ อุ้ย เจอตัวอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วน้องชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเจ้ากงปี้ อุ้ยถือมีดดิ หวดถอยหลังหวดถอยหลังหวดตามต้นฉบับ ถอยหลังหวด อือหือ อือหือ อือหือตัวโคตรใหญ่อือ กายพันธุ์ หมดยังวะโอ้โหยังไม่หมดอีก อือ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 ใส่ชุดเทคลุย มาดิ อือถอยหลังฟันท่านผู้ชมแวบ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 โอ้โหโอ้โหฟันฟัน โอ้โหตัวยังใหญ่จับไปจะใหญ่ขนาดนี้ไหมเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่กว่าแรปเตอร์อีก หมดยัง โอ้โหน่าจะประมาณสาม wave น้องโอ้โหแต่พี่หนืด หนืดจัดท่านผู้ชม โอ้ กาดมั่วไปก่อนพี่อะตอนนี้ วิ่งดิ วิ่งดิ ปืนฮีท ฟันถอยหลัง ฟันฟัน ฟันให้หมดฟันให้หมด มาดิ มาดิหมดว่ะ หมดว่ะโอเค รอด รอดไปอีกรอบหนึ่ง ดับกัน โอเค แล้วก็เก็บของต่อหุย บ่าไอ้เก่ง อืม เดี๋ยวพี่มาเก็บตรงนี้ก่อน โอเคเข้าไปเลยครับน้องๆมับได้เลยเอ่ยของดีเปล่า กระสุนปืนโอ้โหอีกแล้วได้แต่ของแบบนี้ โอ้โหทำไมมันยังไปตั้งอีกหลายรูเลยอ่ะน้องๆใช่ป่าวะ ไม่ใช่หรอ มัวแล้วพี่เนี่ย อือหือ จะรอดไหมวะเนี่ย อานาเจนอีกแล้วนะครับน้องๆ อืมเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไปห้องใครไม่รู้ เลี้ยวขวา หุย โอ้โห พี่ไปห้องใครไม่รู้ก่อนดีกว่าเนาะ ไปห้องนี้ก่อน ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไททัน อุ้ย ตกใจหมด ไอ้บ้า ไอ้ไททันจิ๋ว เฮ้ย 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 ไททัน เฮ้ย เฮ้ย ไททันเหรอ เฮ้ย มีไททันด้วยเหรอ เฮ้ย ตกใจเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย น้องๆมีไททันด้วย ไททันจิ๋วอะ บ่ายตกใจหมด เฮ้ยอยู่ได้ยินเสียงมันนะมันเสียงไททันอะอะไรแดงๆอะ ตับเหรอ อะไรอ่ะ มันคือตับเหรอ อะไรวะ อะไรไม่รู้ อะไรวะ <laughs> อะไรสีแดงวะเนี่ยท่านผู้ชม ไม่รู้นะฮะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร โอเค เดี๋ยววิ่งไปเก็บต่อ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ โอเค นี่กล่องแดงเจ กล่องสียางสวยอะน้องๆ วิลูกอม โอเค ต่อไปก็ออกเนาะ เอาออกออกออกทางไหนวะ เอา ออก ทางออกปะเนี่ย เฮ้ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ย เอียด เดี๋ยว มีกล่องเหรอ เอ้ย มีกล่องว่ะ <laughs> โอ้ได้ยากันสลบนะ โอ้โห งานนี้สงสัยจะมีการสลบกันเกิดขึ้น พี่ว่าพี่ไม่รอดหรอก พี่ไม่ได้เอายากันสลบมานะครับน้องๆ พอดูทรงแล้วเอ่อมันน่าจะสลบอะ เพราะว่าเขามียากันสลบให้ด้วยนะ ใช่เลย ได้อะไรเอ่ย ยากันจมน้ำ ทำไงดีเนาะ ยากันสลบไม่มี เอาแค่นี้ก็ลงแล้ว <laughs> หืม บอสตัวอะไรวะเนี่ย มันต้องเป็นบอสตัวสลบแน่เลย คือต้องเป็นบอสตัวที่ทำให้พี่สลบแน่เลยท่านผู้ชม ชัวร์ป้าบ เอ่อ พี่มาทางไหนวะ เรามาทางไหนวะเนี่ย ใช่ปะวะ เราต้องไปทางนี้เหรอ โอเคน้อง เราต้องไปอย่างนี้แหละ โอ้โห มันไม่ง่ายเลยอะน้อง โอ้ย เสียวหลัง โอ้โห <laughs> หลอดแล้ว มันวางของได้ปะเนี่ย คือพี่ต้องการวางของอะ โหระวางไม่ได้น้อง ชิบหาย จะสลบเอาเนี่ย เอากล่องอีกแล้ว ปิ้ง โอ้โห sniper เหรอ เป็นบูปินน่ะสิ เออ พี่ทำไงได้อะน้อง คือพี่มั่นใจนะครับ พี่สลบแน่เลย มียา buff มีอะไรไหม <laughs> มียา มีอะไรไหม โอ้โห ยากันสลบอะมีปะ คือสลบแน่น้อง โอ้โห งานเข้า ซื้อ buff ไหมยี่สิบ <laughs> คือรู้ตัวดีนะครับว่าสลบแน่นอนนะ อืม เอาเฮ้ย นี่มันห้องอะไรอีกเนี่ย ห้องอะไรวะ โอ้โห อาเจน ยิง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  โอ้ย โอเคครับท่านผู้ชมใส่แตกไป ใส่แตกไป โอเค โอเคโอเคหมดยัง เฮ้ยเหมือนพี่จะหนาวปะ ติดลบเหรอ เคาะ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  ค่อยๆยิงค่อยๆยิง นี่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 แน่ ตายไหม ตายไหมเออตายดิปะโถตกใจ <laughs> เก่ง หมดไหมหมดไหม หมดไปเนี่ย โอเค หมดแล้วน้องๆเอาละ ตรงนี้เก็บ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 ทางด้านขวาเนาะโอเค บาย มีไปเอาของก่อนเนาะ ของของของ นี่นี่ เก็บของก่อนขั้นแรก อะไรไม่รู้อะแผ่นอะไรวะเนี่ยแผ่นอะไรวะเนี่ย โอเคเหมือนเป็นบูปินน่ะ ลุยฮะลุย โอ้โหพี่เบื่อมากเลยไอ้ฉับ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  เฮ้ยน้องเราวิ่งเลยกล่อง กล่องกล่องกล่องนี่ เราจะพลาดไม่ได้เลยกล่องเนี่ย โอ้โหเนื้อ โอเค โอ้โหไข่มุกดำ ทิ้งให้ไวเลยหนักเกิน โอเคครับแล้วก็ เมื่อกี้เราจะต้องตรงดิ่งไปอีก ในห้อง เฮ้ยพี่เก็บไม่หมดพี่เก็บไม่หมดน้อง ชวบนะครับแล้วก็ลงมา แวบ วิ่งตรงไปที่ห้องโถง โอเค <laughs> เก็บทุกกล่อง พี่บอกเลยพี่เก็บหมดแหละ เฮ้ยน้องถึงห้องบอสแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงห้องบอสแล้วท่านผู้ชมเอาลงว่ะคือ โอ้ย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 คือพี่ไม่รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นอะไรนะขอแบบ กันเหนียวไว้ก่อน นะน้องนะ คือกันเหนียวไว้ก่อนก็ ขอกินเป็น ยาดำน้ำไว้ก่อน <laughs> ยากระตลบไปตรงนี้ คือไม่รู้จริงๆนะครับว่าข้างในมันเป็นอะไรนะ เอาละไป ลุย ลุยครับ โอเค ไป ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ เอาเฮ้ย ใต้น้ำเหรอ เจอกับแมงกะพรุนเหรอ ใช่ปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทำไมมันแตกเยอะอะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้อง เฮ้ย ชิบหายแล้วพี่ต้องทำไงวะ ทำไงวะ ไปไหนต่อ อ้าว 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 ทำไงต่อวะ ฮะ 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 เอ้า รถจบแล้ว เอ้าจบแล้วเหรอ เอ้านี่จบแล้วเหรอปะโท จบเฮ้ย เฮ้ย จบจบแล้ว จบแบบงงๆ เอาละครับน้องๆน่าจะจบจริงๆจังๆแล้วนะครับก็ เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือพี่ก็งงๆคือพี่ก็เพิ่งลงครั้งแรกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะโอเคครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเกิดตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยจบแล้วจริงด้วยโอเคครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายเฮ้ยพี่จบเนี่ย <laughs> เอ้ย จบเฉย เอ้ย ใช่ป่ะ element เอ้า เฮ้ยจบ จริงจบแล้วนี่อะไร เฮ้ย skin เดี๋ยวน้องก่อนจะจากกันเดี๋ยว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยพี่ได้ skin อะไรเนี่ยน้อง skin skin <laughs> หัวเห็ดเหรอ <laughs> หัวเห็ดเหรอ โอ้โห เฮ้ย skin หัวเห็ดเหรอเนี่ยโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับง่ายว่ะ <laughs> บ๊ายบายจบแบบงงๆ